วันนี้เวลา 14:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดไตรมิตรวิทยาราม เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร (จำลอง) หรือหลวงพ่อทองคำ ซึ่งมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารจัดสร้างขึ้น เพื่อนำรายได้สมทบทุน โครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดี และย่านนวัตกรรมโยธี เพื่อพัฒนาศักยภาพทางการแพทย์ให้มีประสิทธิภาพ พร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่แน่นอนของโรคในปัจจุบันและอนาคต พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรเดิมมีชื่อว่าพระสุโขทัยไตรมิตร ซึ่งประชาชนเรียกว่าหลวงพ่อทองคำหรือพระพุทธรูปทองคำเนื่องจากหล่อด้วยทองคำแท้องค์ใหญ่ที่สุดในโลก เชื่อกันว่าอายุกว่า 900 ปี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ปางมารวิชัย สำหรับองค์จำลองนี้จัดสร้างบูชา 5 แบบประกอบด้วยขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว หล่อด้วยเรซินหุ้มทองคำ พระขนาดหน้าตัก 1 นิ้ว เนื้อทองคำพ่นทราย พระขนาดหน้าตักครึ่งนิ้ว เนื้อทองคำพ่นทราย พระขนาดหน้าตัก 1 นิ้ว เนื้อบรอนซ์นอกชุบทอง และพระขนาดหน้าตักครึ่งนิ้ว เนื้อบรอนซ์นอกชุบทองโดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถเช่าบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ที่มูลนิธิรามาธิบดี หรือทางออนไลน์ www.ramafoundation.or.th สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @ramafoundation และเบอร์โทรศัพท์ 022011111 ในวันและเวลาราชการ